สวัสดีค่ะ พบกับแอดมินนานะคะสำหรับวันนี้นะคะ มาอัปเดตราคาโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้าฟังนะคะ คันนี้ Mitsubishi Mirage เครื่อง หนึ่งจุดสอง GLX เกียร์ ออโต้ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กิโลผ่านการตรวจเช็คสภาพ สองร้อยสิบเจ็ด รายการเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสวยแค่ไหนไปชมกันเลยนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ โลโก้กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ ไฟคู่หน้าไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดนะคะ ส่วนยางนะคะ ดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลยเป็นยางปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมแม็กหล่อๆนะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงที่กระจกมองข้างแบบนี้นะคะ มือเปิดประตูนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถ คันนี้เป็นรถเก๋ง ห้า ประตูนะคะ พร้อมใช้งานสามารถวางของวางสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันบ้างนะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะ คุมโทนด้วยสีดำนะคะ กระจกเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ หน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะ เป็นเบาะผ้านั่งสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ สำหรับบริเวณห้องเครื่องคันนี้นะคะ รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำเลยนะคะ ห้องเครื่องเดิมๆห้องเครื่องสวยๆเลยนะคะ Mitsubishi Mirage เครื่อง หนึ่งจุดสอง GLX เกียร์ ออโต้ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะคะ ราคาพิเศษ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะคะ ยอดผ่อนนี้รวมค่าประกันภัยค่าโอนค่าจัดค่าดำเนินการให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่องทางการติดต่อติดต่อได้ที่เพจรถบ้านสมชายมีนบุรีกทมหรือว่าจะเป็นบ้านเขียวของรถบ้านสมชาย เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับน้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ